สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพยาบาลห้องผ่าตัด ประจำแผนกตาโรงพยาบาลยโสธร คลิปวิดีโอต่อจากนี้ท่านก็สิได้รับชม การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด ขณะผ่าตัด และหลังผ่าตัดต้อกระจกตา เพื่อให้ผู้ป่วยปฏิบัติโตวได้ถูกต้อง พร้อมทั้งได้รับการผ่าตัดที่ดีที่สุด และเป็นการชมห้องผ่าตัดตาของโรงพยาบาลยโสธรเพื่อลดความวิตกกังวลใจ ก่อนที่ผู้ป่วยจะเข้ามาผ่าตัด ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ โรคต้อกระจกเป็นโรคที่มีการขุ่นของแก้วตา สาเหตุเกิดจากความเสื่อมของเลนส์โดยที่เลนส์ตาขุ่นเรื่อยๆเฮ็ดให้ตามัวจนมองบ่เห็น เนื่องจากแสงบ่สามารถผ่านไปตรงที่จอประสาทตาได้ มักเกิดในผู้สูงอายุ การรักษาที่บ่ถูกวิธีจะเฮ็ดให้เกิดตาบอดได้นะคะ ในปัจจุบันการผ่าตัดมีหลักๆสองวิธี วิธีแรกคือการผ่าตัดชนิดแผลเล็ก หรือเอิ้นว่าการสลายต้อกระจกด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ การพักฟื้นจะหายเร็วกว่านะคะ ใช้เวลาผ่าตัด สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง วิธีที่สองคือการผ่าตัดชนิดแผลใหญ่ แผลผ่าตัดจะกว้าง คือการเอาเลนส์ออกทั้งก้อน การพักฟื้นก็จะโดนกว่า เมื่อเฮารู้ว่าต้องได้รับการผ่าตัด เฮาก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ข้อควรปฏิบัติตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัดมีดังนี้ ผู้ที่มีโรคประจำตัวให้กินยาตามที่หมอสั่ง ยกเว้นผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดให้แจ้งแพทย์ล่วงหน้า เพื่อแพทย์จะได้วางแผนการใช้ยาก่อนผ่าตัด เพราะยานี้เป็นยาสำคัญ เอกสารให้พร้อม เช่น บัตรประชาชน บัตรนัด หรือยาที่ใช้ประจำนำมาโรงพยาบาลด้วย ควรมีญาติมาเฝ้าในมื้อวันผ่าตัด เพราะหลังผ่าตัดผู้ป่วยจะยังมองบ่เห็นชัด และบ่ควรขับรถกลับบ้านเอง หากมีอาการเจ็บตา ตาแดง มีไข้ หรือบ่สบาย ก่อนมื้อผ่าตัดควรแจ้งโรงพยาบาลทันที เพราะอาจต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไป นอนพักผ่อนให้เพียงพอในคืนก่อนผ่าตัดเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายบ่ต้องกังวลนะคะ เมื่อผู้ป่วยมาถึงตึก อาบน้ำสระผมบ่ต้องใส่น้ำมันใส่ผม โกนหนวดโกนเคราในผู้ชาย ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สะอาด ล้างเล็บมือในผู้หญิงที่ทาเล็บ ใช้สบู่ฟอกให้ทั่วหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วล้างออก ล้าง สองถึงสาม ครั้ง ห้ามทาแป้ง ทาครีม แต่งหน้าก่อนมาห้องผ่าตัด งดสูบบุหรี่ งดเคี้ยวหมากก่อนมื้อมาผ่าตัดนะคะ อาหารตอนเช้าควรกินอาหารอ่อนให้อิ่มพอดี อย่ากินหลายเกินไป จะรู้สึกอึดอัด นอนหงายบ่สะดวก หรือนอนบ่ได้ต้องงดผ่าตัด หลังกินข้าวแล้วให้แปรงฟันให้เรียบร้อยก่อนมาห้องผ่าตัดนะคะ ผู้ป่วยใส่ฟันปลอมต้องถอดออก ของมีค่าและเครื่องประดับต้องถอดออกให้หมด ถอดเสื้อชั้นในก่อนไปห้องผ่าตัด และฝึกหายใจก่อนเข้าห้องผ่าตัดโดยการคลุมโปงเพื่อดูว่าผู้ป่วยสามารถทนได้นานส่ำใด เพราะขณะผ่าตัดต้องคลุมผ้าหลายชั้นนะคะ เมื่อผู้ป่วยเข้ามาในบริเวณรอผ่าตัดจะได้รับการวัดความดัน ให้ผู้ป่วยเหี่ยวก่อนเข้าไปในห้องผ่าตัด ถ้ามีปัญหาเรื่องกลั้นเยี่ยวบ่ได้ให้ใส่แพมเพิร์สเพื่อลดความวิตกกังวล ผู้ป่วยจะได้รับการจัดท่านอนหงายราบบนเตียง เพื่อให้ดวงตาขนานกับพื้น ถ้าเฮารู้สึกนอนบ่สบายให้แจ้งเจ้าหน้าที่ภายในห้องผ่าตัดได้ตลอดเวลานะคะ และมือเฮาสามารถวางไว้บริเวณหน้าท้องหรือแนบลำโตก็ได้นะคะ จากนั้นผู้ป่วยจะได้รับการทายาฆ่าเชื้อบริเวณรอบดวงตา ยาฆ่าเชื้อนี้สามารถเข้าตาได้อาจเฮ็ดให้รู้สึกแสบหรือเคืองตาเล็กน้อย ผู้ป่วยห้ามนำมือขึ้นมาสัมผัสบริเวณใบหน้า หลังจากทายาฆ่าเชื้อแล้วบ่ต้องย้านน้ำเข้าหูนะคะ เพราะว่าเราจะมีสำลีอุดหูไว้ให้ทั้งสองข้างเลย ขั้นตอนนี้ให้ผู้ป่วยเอียงหน้าข้างตาที่ผ่า ลืมตาโตสองข้าง เพื่อจะให้พยาบาลล้างตาให้สะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ผู้ป่วยจะได้รับการคลุมผ้าผ่าตัดทั้งโต โดยเปิดตาข้างที่ผ่าตัด และใส่เครื่องมือซอยเปิดเปลือกตา ขอความร่วมมือให้ผู้ป่วยจ้องไฟจุดเดียวที่กล้องผ่าตัด บ่กลอกตาไปมา บ่ส่ายหน้า บ่ไอ หากมีปัญหาระหว่างการผ่าตัด ให้เว้าให้บอกเจ้าหน้าที่ได้เสมอนะคะ และที่สำคัญบ่ให้นอนหลับนะ เพราะจะเฮ็ดให้เฮาหน้าขยับได้ เพื่อเฮาสะดุ้งตื่นนะคะ หลังผ่าตัดแล้วผู้ป่วยจะได้รับการปิดตาด้วยผ้าก๊อซและที่ครอบตาชั้นนอก เมื่อกลับถึงตึกบ่ต้องเปิดตา ในวันรุ่งขึ้นพยาบาลจะมาซอยเปิดตา หยอดยา และประเมินอาการ เพื่ออนุญาตให้เฮากลับบ้านได้ในวันถัดไปนะคะ ท่านอนหลังผ่าตัด ห้ามนอนตะแคงข้างที่ผ่าตัดลง แต่ว่าให้นอนหงายหรือตะแคงข้างที่บ่ได้ผ่าตัดได้นะคะ บ่แนะนำให้นอนคว่ำเลย ดังนั้นหลังจากนี้หนึ่งเดือน ผู้ป่วยจะต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด และล้างมือให้สะอาดฟอกด้วยสบู่ เช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนสัมผัสบริเวณรอบดวงตาค่ะ อุปกรณ์ในการเช็ดตาก่อนหยอดยา จะมีน้ำเกลือ สำลีก่อนฆ่าเชื้อ ซึ่งเราใส่น้ำเกลือเทลงในสำลีปราศจากเชื้อ แล้วบิดหมาดๆ อย่าให้น้ำชุ่มเกินไป วิธีเช็ดตา ก้อนที่หนึ่งเช็ดที่เปลือกตาบนและทิ่มไป ก้อนที่สองเช็ดที่เปลือกตาด้านล่างและทิ้งไป โดยเริ่มจากหัวตาไปหางตา บ่เช็ดย้อนไปมา เช็ดครั้งเดียว แล้วทิ่ม หากบริเวณนั้นยังสกปรกอยู่ให้ใช้สำลีก้อนใหม่ชุบน้ำเกลือบิดหมาดเช็ดเพิ่มเติมได้ ก้อนที่สามเช็ดบริเวณหัวตาแล้ววนไปบริเวณสันจมูก วิธีการหยอดยา เมื่อเปิดขวดยาแล้ว ให้วางฝาขวดยาแบบตะแคงฝาหรือหงาย ห้ามคว่ำฝาเด็ดขาด จากนั้นลืมตาทั้งสองข้าง เหลือบตามองขึ้นด้านบน ดึงเปลือกตาล่างลง หยอดยาในแอ่งตาด้านล่าง เพียงแค่หนึ่งหยด จากนั้นให้หลับตาห้านาที บ่ต้องกระพริบตาเพราะยาจะไหลออกเบิด ถ้ามียาตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ให้หยอดยาห่างกันห้านาที ห้ามหยอดยาติดกันเด็ดขาดค่ะ ผู้ป่วยสามารถเฮ็ดกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ แต่อาจต้องเปลี่ยนวิธีในบางกิจกรรม ซึ่งได้แก่ การล้างหน้า ห้ามใช้น้ำล้างหน้าโดยตรง ให้ผู้ป่วยใช้ผ้าขนหนูบิดหมาด แทนการใช้น้ำล้างหน้านะคะ การอาบน้ำ แปรงฟันสามารถเฮ็ดได้ปกติเลย แต่ว่าให้ผู้ป่วยใส่แว่นตาขณะอาบน้ำและแปรงฟันเพื่อป้องกันน้ำกระเด็นเข้าตา เวลานอนต้องใช้ฝาครอบตาทุกครั้ง ป้องกันการขยี้ตา ล้างน้ำให้สะอาดด้วยสบู่ เช็ดให้แห้ง บ่ว่าจะเป็นการนอนกลางเว็นหรือกลางคืน เป็นเวลาหนึ่งเดือน ส่วนการสระผม ผู้ป่วยสามารถสระได้โดยการนอนหงายให้ผู้อื่นสระให้ หรือเข้าร้านสระผมก็ได้ และควรใช้ผ้าสะอาดปิดตาเพื่อกันน้ำกระเด็นเข้าตา บ่ควรก้มหน้าสระผมเองนะคะ ผู้ป่วยสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ โดยที่บ่มีเหงื่อหรือที่ต้องใช้แรงเบ่งแรงๆ ส่วนอาหารผู้ป่วยสามารถกินอาหารได้ตามปกติ บ่มีของแสลงหรือของคลำ ให้ระวังอาหารที่เป็นเส้น เพราะอาจจะเฮ็ดให้น้ำซุปกระเด็นเข้าตาได้ ให้ใส่แว่นตาระหว่างกินอาหาร และกินอาหารอ่อนย่อยง่าย บ่เฮ็ดให้ท้องผูก บ่ให้เกิดการเบ่งถ่ายแรงๆนะคะ สามารถใช้สายตาได้ตามปกติ เช่น เบิ่งโทรทัศน์ ใช้โทรศัพท์ อ่านหนังสือ หากมีอาการแสบตาหรือระคายเคืองตาให้ผู้ป่วยพักสายตาสักครู่ เมื่อออกไปข้างนอกให้ผู้ป่วยใส่แว่นตาดำเพื่อป้องกันแสงจ้า หลังจากผ่าตัด สายตาเราจะยังปรับตัวบ่ทันได้ทันที สิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยห้ามเฮ็ดหลังผ่าตัดคือ ห้ามก้มต่ำกว่าเอวหรือก้มหยิบของ ห้ามยกของหนักที่เฮ็ดให้เกิดการกลั้นหายใจ เช่น การยกลังหรือถังน้ำ ห้ามขยี้ตาแรงๆเพราะจะเฮ็ดให้แผลแยกได้ ห้ามไอจามแรงๆนะคะ และห้ามให้ฝุ่นละอองเข้าตาเด็ดขาด เพราะจะเฮ็ดให้ตาติดเชื้อ งดสูบบุหรี่จนกว่าแผลจะหายดี เมื่อกลับถึงบ้าน หากมีอาการปวดตา ตาบวม ตาแดง ขี้ตาหลายขึ้น มีสีเหลือง ให้กลับมาหาหมอก่อนมื้อนัดได้เลยนะคะ
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้สิเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่จะมาผ่าตัดต้อกระจกทุกคนเพื่อเฮาจะได้รับการผ่าตัดอย่างปลอดภัย ราบรื่น และบ่มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น ด้วยความหวังดีจากห้องผ่าตัดโรงพยาบาลยโสธรเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ